สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่8นะครับเดือน11 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยนะครับผมก็ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับพี่ๆแอดก็มีนะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคนะครับแนะนำพี่ๆ FC นะครับผมเนาะก็เป็นบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาบ้านใหม่หรือว่า มีบ้านอยู่แล้วนะครับอยากเปลี่ยนบ้านนะครับก็ลองเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดได้นะครับสลับบ้านขุมทองนาคานะครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเนาะใครสนใจก็จิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดได้นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆในสูตรเม็ดเดียว ผมให้นะครับวิ่ง5รูด7ไปเน้นที่รอบปกติลอง VIP นะครับเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับผม638กับ91นะครับของเราให้5กับ7ไปไม่มีนะครับผมส่วนในรอบพิเศษนะครับ254กับ84นะครับของเราในรอบพิเศษนะครับเข้าไปที่ วิ่ง5นะครับเข้าไปที่วิ่ง5นะครับผม เนาะอุตส่าห์เน้นไปที่74นะครับออก84นะครับเมื่อวานนี้ นะครับเข้าแค่วิ่ง5นะครับในรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะครับ067กับ44นะครับ6776เราไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับพี่ๆแต่ถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับในรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับ เข้าไปที่6776นะครับผมเข้าไปในตัวกลับนะครับรอบปกตินะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ299กับ16อันนี้ไม่มีหลุดไปนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้มาแค่สายวิ่งรูดในรอบปกตินะครับผม ก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นวันดีนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันดีเป็นวันลอยกระทงนะครับพี่ๆเนาะนะครับ ก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับมีความสุขทุกๆคนเลยนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมให้ วิ่งไปที่4นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่8เนาะเป็นวันลอยกระทงนะครับผมว่าเลข8น่าจะเฮงๆปังๆนะครับวันนี้ เน้นนะครับรอบปกติเหมือนเดิมนะครับเน้นรอบปกติวันนี้ผมจะให้ลองในรอบพิเศษนะครับผมเนาะ เน้นรอบปกติ ลองรอบพิเศษ สายรูดนะครับก็จะมี80นะครับ81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะตัวเน้นนะครับที่ผมจะเจาะให้ ผมให้ไปที่ 80 นะครับ 82 84 82 นะครับ 80 84 แล้วก็ 81 แล้วก็ 89 นะครับผมเนาะ 80 81 82 84 89 นะครับ 5 คู่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมชื่นชอบค่อยตามนะครับ ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 6 ก็จะเป็น 6 8 2 นะครับผม 6 8 4 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็อยากให้พี่ๆ FC นะครับมีโชคลาภกันในวันนี้นะครับจะได้มีความสุขเฮงๆกันทุกๆคนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดที่มีตัวเลขแนวทางเด็ดๆแล้วนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ไม่ว่าจะนำตัวเลขมาจาก แนวทางแอดท่านไหนก็ช่างเนาะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ตามนะครับเนาะนะครับพูดก็ช่างนะครับขอโทษด้วยนะครับเนาะนะครับจะได้แนวทางจากแอดท่านไหนก็ตามนะครับก็ลองเอามาเสี่ยงโชคนะครับในบ้านนะครับขุมทองนาคานะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าดวงอาจจะเฮงปังๆนะครับผมเนาะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยนะครับผมเนาะพูดผิดประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ